หลังจากข้าตายทั้งครอบครัวก็ดีใจกันใหญ่เพียงเพราะข้าเกิดใหม่เป็นงูหลามไททันและยังปลุกระบบกลืนกินวิวัฒนาการได้อีกด้วยไม่เพียงแต่วิวัฒนาการเป็นอสรพิษวัวฟ้าครามในโต้หลัวได้และอสรพิษมรกตฟอสฟอรัสที่มีพิษร้ายแรงแม้กระทั่งอสูรศิลาเทพพศรพิษล่าแกะระดับเทพก็ยังวิวัฒนาการได้แต่ต้องอาศัยการกลืนกินอย่างต่อเนื่องจึงจะสำเร็จด้วยการสนับสนุนจากพ่อของข้าที่มีทรัพย์สิน ห้าพัน ล้านข้าเติบโตขึ้นถึง ยี่สิบสอง เมตรในทันทีไม่คิดว่าเพิ่งมาเดินเล่นที่อ่างเก็บน้ำของบ้านก็ได้ยินเสียงตะโกนเย็นยะเยือกดังมาจากข้างหลังสัตว์ร้ายตัวใหญ่เสียจริงข้าตกใจมากจริงๆรีบหันหัวงูขนาดใหญ่ไปมองเห็นเพียงชายชราในชุดผ้าป่านเดินมาทางนี้เขาเป็นคนที่ถูกดึงดูดมาด้วยวิดีโอซุ่มซ่อนอยู่สองวันเพิ่งจะพบเห็นร่างของข้าในคืนนี้เพียงเพราะเขารู้ว่าสิ่งมีชีวิตเมื่อมีจิตวิญญาณแล้วภายในร่างกายจะค่อยๆรวมตัวกันเป็นเสาปราณกลมเกลี้ยงนี่สำหรับพวกเขาที่เป็นผู้ฝึกตนสายวิชาชั่วร้ายแล้วถือเป็นของล้ำค่าที่หาได้ยากยิ่งขอเพียงหลอมรวมเลือดเนื้อและมุกปราณของข้าได้พลังฝีมือย่อมสามารถบรรลุถึงขั้นกลั่นลมปราณระดับหกได้แน่นอนขณะที่นี่เทียนสิงแอบตื่นเต้นในใจดวงตาทั้งคู่ที่ลึกล้ำดุจเหยี่ยวจ้องมองข้าอย่างละโมบข้าก็มองออกว่าชายชราผู้นี้มาอย่างไม่เป็นมิตรและยังสัมผัสได้จากชายชราผู้นี้ถึงความรู้สึกคุกคามอย่างใหญ่หลวงจากนั้นก็ตั้งท่าเตรียมพร้อมที่จะโจมตีได้ทุกเมื่อเห็นเพียงนี่เทียนสิงก้าวเท้าออกไปอย่างรวดเร็วร่างกายว่องไวดุจสายฟ้าพุ่งเข้ามาหาข้าราวกับลมกระโชกแรงข้าเพียงรู้สึกว่าภาพตรงหน้าพร่ามัวร่างกายก็ถูกฟาดจนกระเด็นออกไปความเจ็บปวดอย่างรุนแรงแผ่ซ่านไปทั่วร่างใครจะรู้ว่าเพิ่งจะลุกขึ้นมาได้ชายชราที่เร็วปานสายฟ้าก็พุ่งเข้ามาหาข้าอีกครั้งใจข้าพลันหนักอึ้งเพียงเพราะความเร็วของชายชราผู้นี้เร็วเกินไปเร็วเสียจนข้าเองก็ตอบโต้ไม่ทันรีบขดตัวเป็นก้อนกลมใช้การป้องกันแทนการโจมตีพร้อมกันนั้นก็แอบใช้การป้องกันขั้นสุดยอดและการฟื้นฟูขั้นสุดยอดเพื่อป้องกันกลอุบายอื่นๆของชายชราผู้นี้เมื่อเห็นข้าตั้งหลักได้อย่างรวดเร็วแถมยังไม่โจมตีกลับไปอีกชายชราก็ประหลาดใจอย่างยิ่งจากนั้นเขาก็ล้วงกริชโบราณเล่มหนึ่งออกมาจากเอวส่องประกายแวววาวภายใต้แสงจันทร์ตายซะพร้อมกับเสียงตะโกนก้องก็กระโจนเข้าใส่ข้าโดยตรงกริชในมือพุ่งตรงมาที่หัวงูของข้าเห็นได้ชัดว่าเขาต้องการจบการต่อสู้อย่างรวดเร็วข้าที่รอคอยมานานก็พุ่งออกไปเช่นกันอ้าปากกว้างเขมือบไม้จะกัดชายชราหากถูกข้ากัดเข้าสักคำร่างของชายชราผู้นี้จะต้องเหมือนตะเกียบหักเป็นสองท่อนแน่นอนแต่ชายชรากลับไม่ประหลาดใจกับการโจมตีของข้าเลยแม้แต่น้อยขณะที่เอี้ยวตัวหลบกริชในมือก็แทงเข้าที่หัวของข้าอย่างแรงพร้อมกับความรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงที่ถาโถมเข้ามาข้ายังไม่ทันได้ตอบสนองก็ถูกกริชในมือชายชราแทงซ้ำหลายครั้งชั่วขณะนั้นหัวงูขนาดใหญ่ของข้าอาบไปด้วยเลือดอดไม่ได้ที่จะส่งเสียงร้องคำรามอย่างเจ็บปวดนี่เทียนสิงหลังจากโจมตีสำเร็จก็รีบถอยหนีอย่างรวดเร็วมองข้าด้วยรอยยิ้มเย็นชาทิ้งระยะห่างระหว่างกันเรียบร้อยแล้วแต่ในชั่วพริบตาถัดมานี่เทียนสิงที่เดิมมีรอยยิ้มเย็นชารอยยิ้มบนใบหน้าก็พลันแข็งค้างเพราะเขาเห็นว่าบนหัวงูขนาดใหญ่ของข้า บาดแผลที่อาบไปด้วยเลือดกำลังสมานตัวอย่างรวดเร็วแต่ในไม่ช้านี่เทียนสิงก็สงบสติอารมณ์ลงได้ดวงตาทั้งคู่มองข้าอย่างละโมบพึมพำกับตัวเองในร่างสัตว์ร้ายตัวนี้ต้องมีมุกปราณแน่นอนเมื่อคิดถึงตรงนี้ดวงตาของนี่เทียนสิงก็ยิ่งละโมบมากขึ้นเพียงแต่ในใจก็ระมัดระวังมากขึ้นเช่นกันพยายามหาโอกาสลงมืออีกครั้งน่าเสียดายที่ข้าไม่เปิดโอกาสให้เขาเลยแต่การยืดเยื้อต่อไปก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเขาเพราะหากยืดเยื้อไปจนถึงตอนกลางวันสถานะผู้ฝึกตนของเขาก็จะถูกเปิดเผยเมื่อเห็นชายชราเข้ามาใกล้ข้าอีกครั้งแม้ข้าจะระวังตัวแต่ก็กำลังหาโอกาสโต้กลับเช่นกันเมื่อนี่เทียนสิงเคลื่อนไหวข้าก็พลันอ้าปากกว้างหมายจะกัดเขาแม้นี่เทียนสิงจะเตะเข้าที่ปากข้าแต่ก็ถูกหางของข้าฟาดเข้าสีหน้าของนี่เทียนสิงเปลี่ยนไปทันทีด้วยความโกรธจึงเลิกใช้กริชพลังปราณคล้ายหินผุดขึ้นจากฝ่ามือทั้งสองข้างแล้วฟาดเข้าที่หางของข้าแต่การโจมตีของข้าก็ไม่ได้หยุดลงเช่นกันตามมาด้วยการฟาดหางซ้ำอีกครั้งจากนั้นข้าก็รู้สึกเหมือนหางฟาดเข้ากับอาวุธเทพที่คมกริบอย่างยิ่งชั่วขณะนั้นเจ็บปวดอย่างรุนแรงหลังจากขยับตัวดึงหางกลับมาถึงได้เห็นว่าหางของข้าอาบไปด้วยเลือดแล้วขณะที่ในใจข้ารู้สึกเกรงกลัวอยู่บ้างก็มองชายชราด้วยความไม่แน่ใจจนกระทั่งสังเกตเห็นว่าหน้าผากของชายชรามีเหงื่อซึมเล็กน้อยถึงได้ค่อยๆวางใจลงการโจมตีแบบนี้เขาใช้ได้ไม่กี่ครั้งแน่นอนนี่ก็ทำให้สถานการณ์การต่อสู้ของทั้งสองฝ่ายจากที่นี่เทียนสิงเป็นฝ่ายบุกก่อนหน้ากลายเป็นการโต้กลับอย่างตั้งรับเพราะข้ามีทักษะฟื้นฟูขั้นสุดยอดเพียงแค่อาศัยร่างกายที่ใหญ่โตและพละกำลังของตัวเองก็สามารถยืนหยัดอยู่ในจุดที่ไร้พ่ายได้แล้วย่อมไม่กลัวเจ้าหมอนี่อีกต่อไปแต่ถึงกระนั้นก็ยังถูกเขาซัดจนเจ็บปวดอยู่ดีดังนั้นข้าจึงมุดลงไปในอ่างเก็บน้ำโดยตรงเพื่อเตรียมซุ่มโจมตีเนื่องจากเป็นเวลากลางคืนและข้าพยายามควบคุมกระแสน้ำอย่างสุดกำลังทำให้นี่เทียนสิงที่อยู่บนฝั่งเริ่มมีท่าทีหงุดหงิดเขาก้าวลงไปในเขตน้ำตื้นของอ่างเก็บน้ำสายตาดุจเหยี่ยวค้นหาร่างของข้าแต่เขาก็มองไม่เห็นเลยส่วนข้าได้แอบเข้าใกล้เขาจากใต้น้ำข้างๆแล้วนี่เทียนสิงอดไม่ได้ที่จะแหงนหน้าคำรามขึ้นฟ้าอย่างโกรธเกรี้ยวเสียงคำรามที่เปี่ยมไปด้วยพลังปราณอันแข็งแกร่งนี้ก้องกังวานไปไกลทั่วผืนน้ำขณะที่นี่เทียนสิงกำลังเต็มไปด้วยความผิดหวังเตรียมจะจากไปนั้นผิวน้ำข้างกายเขาก็พลันระเบิดออกปากอันกว้างใหญ่พุ่งเข้าใส่เขาโดยตรงพร้อมกับเสียงกรีดร้องอันโหยหวนอย่างยิ่งในที่สุดข้าก็ได้สมความปรารถนาซุ่มโจมตีสำเร็จข้าที่กินนี่เทียนสิงเข้าไปได้รับแก่นพลังงาน ห้าหมื่น หน่วยโดยตรงการต่อสู้ครั้งนี้ใช้เวลาทั้งหมดห้าชั่วโมงถึงจะจัดการชายชราผู้นี้ลงได้สำเร็จข้าอารมณ์ดีเตรียมตัวกลับถ้ำใครจะรู้ว่าเพิ่งขึ้นฝั่งก็รู้สึกไม่สบายท้องจากนั้นก็คายของสองอย่างออกมาจากปากคือกล่องเหล็กใบหนึ่งและกริชพร้อมฝักข้ารู้ว่ากริชนี้เป็นของดีแต่กล่องเหล็กนี่กลับไม่รู้ว่าเป็นอะไร ฟ้าใกล้สว่างแล้วข้าไม่อยากอยู่ริมอ่างเก็บน้ำต่อหากถูกพบเห็นและเปิดโปงก็จะเป็นปัญหาที่ไม่จำเป็นอีกทำได้เพียงกลับไปศึกษาทว่าพอกลับมาถึงถ้ำข้ากลับเปิดมันไม่ได้สักทีอีกทั้งกลัวว่าจะทำพังหากใช้กำลังมากไปทำได้เพียงคิดว่าจะโยนให้พ่อให้พ่อเปิดแล้วศึกษาดูชั่วพริบตาก็ผ่านไปอีกวันข้าเคลื่อนย้ายร่างอันใหญ่โตมาถึงถ้ำเลี้ยงสัตว์เล็กๆของบ้านเล่าเรื่องเมื่อคืนให้พ่อแม่ฟังพร้อมทั้งมอบกล่องเหล็กและกริดโบราณให้พ่อพวกเขาฟังจบก็ตกตะลึงอย่างยิ่งขณะเดียวกันในหัวก็อดไม่ได้ที่จะเกิดคำถามขึ้นหรือว่าบนโลกนี้มีผู้ฝึกตนอยู่จริงๆส่วนข้าได้รู้จากระบบว่าในระยะเวลาอันสั้นโลกจะยังไม่มีผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งเกินไปปรากฏตัวปัจจุบันพลังปราณฟ้าดินเบาบางการจะเดินบนเส้นทางแห่งการฝึกตนนั้นยากยิ่งนักพลังของชายชราผู้นี้ฝึกฝนมากว่าเจ็ดสิบปีเพิ่งจะบรรลุถึงระดับกลั่นลมปราณขั้นห้าเท่านั้นข้าเคยถามระบบด้วยว่าจะสามารถให้คนในครอบครัวเข้าสู่การฝึกตนได้หรือไม่ผลลัพธ์ที่ได้คือยังทำไม่ได้ในตอนนี้นอกจากจะรอให้ระบบอัปเกรดอีกครั้งถึงอาจจะเป็นไปได้ส่วนจะอัปเกรดเมื่อไหร่นั้นระบบก็ไม่ได้ให้คำตอบที่แน่ชัดจากนั้นข้าก็กินหมูสองร้อยตัวที่พ่อเพิ่งหามาใหม่ซึ่งก็ทำให้ข้าได้รับแต้มวิวัฒนาการ เก้าหมื่น แต้มเมื่อมองดูข้อมูลส่วนตัวที่อัปเดตข้าก็รู้สึกยินดีในใจหากกินหมูอีกสักสองวันก็น่าจะวิวัฒนาการได้อีกครั้งแน่นอนว่าข้าก็ทำเช่นนั้นในช่วงเวลาสามวันถัดมาข้ามาที่ฟาร์มเลี้ยงสัตว์ทั้งหมดสองครั้งและในที่สุดก็ได้วิวัฒนาการจากนั้นข้าก็หมดสติไปอีกครั้งสองชั่วโมงต่อมาข้าถึงค่อยๆฟื้นขึ้นจากการวิวัฒนาการสิ่งที่เห็นคือหนังงูที่ใหญ่ยิ่งกว่าเดิมข้าที่วิวัฒนาการอีกครั้งขนาดตัวก็เพิ่มขึ้นอีกสองเมตรตอนนี้ข้ายาวถึงยี่สิบสี่เมตรแล้วและได้รับทักษะป้องกันขั้นสุดยอดใหม่กายาเหล็กไหลเมื่อโฮสใช้ทักษะนี้ทั่วทั้งร่างจะกลายเป็นโลหะเหล็กกล้าโดยสมบูรณ์พลังป้องกันเพิ่มขึ้นอีกมากโขเมื่อมีทักษะสุดโกงเช่นนี้ในที่สุดข้าก็มีความมั่นใจที่จะเข้าไปในอ่างเก็บน้ำเพื่อสืบหาสาเหตุการตายในชาติก่อนของตนเองเมื่อมองดูท้องฟ้าที่ใกล้สว่างข้าก็ยังตัดสินใจว่าจะไปดูตอนกลางคืนหากเป็นตอนกลางวันจะถูกพบเห็นได้ง่ายเกินไปในตอนนั้นเองก็ได้ยินเสียงฝีเท้าดังมาจากนอกถ้ำข้าก็จับสัมผัสที่คุ้นเคยได้หลายสายในขณะเดียวกันชายหนุ่มสองคนที่อยู่นอกถ้ำข้างกายมีหมีตัวหนึ่งเดินตามมากำลังเดินมาทางนี้ชายหนุ่มรูปหล่อที่เป็นหัวหน้าถามหมีใหญ่เราเฮยท่านแน่ใจหรือว่าพี่ใหญ่งูหลามอยู่ที่นี่หมีใหญ่พยักหน้าอย่างมั่นใจมากชายหนุ่มรูปหล่อที่เป็นหัวหน้าย่อมเป็นพยัคฆ์เบงกอลเมิ่งเฟยชายหนุ่มร่างกำยำข้างกายเขาคือกอริลล่าในทีมพยัคฆ์เบงกอลพอดีเป็นช่วงที่ไม่มีภารกิจจึงมาสานสัมพันธ์กับข้าเมิ่งเฟยเปลี่ยนร่างเป็นพยัคฆ์เบงกอลโดยไม่รู้ตัวชายหนุ่มข้างกายเปลี่ยนเป็นกอริลล่าส่วนหมีที่กำลังเตรียมจะไล่เมิ่งเฟยและคนอื่นๆออกไปเมื่อเห็นว่ากลายเป็นเสือใหญ่และกอริลล่าก็ตกใจจนงงไปเลยเป็นพวกข่มเหงผู้อ่อนแอแต่กลัวผู้แข็งแกร่งโดยแท้ ข้ามองหมีที่วิ่งกลับมาจากนอกถ้ำก็พอจะเข้าใจสถานการณ์คร่าวๆเสียงที่คุ้นเคยพลันดังมาจากนอกถ้ำพี่ใหญ่งูหลามอยู่ข้างในไหมครับหลังจากได้ยินเสียงที่คุ้นเคยข้าก็ให้พวกเขาเข้ามาเมิ่งเฟยที่ยังคงรักษาระยะห่างอยู่นอกถ้ำทั้งสามคนสบตากันแล้วก็พากันเดินเข้ามาในถ้ำข้ามองทั้งสามคนอย่างสนใจพวกท่านมาทำไมกันหรือว่าเขตภารกิจที่หนึ่งอยู่แถวนี้อีกแล้วเมื่อได้ยินคำพูดของข้าเมิ่งเฟยก็ยิ้มแล้วส่ายหัวกล่าวว่าตอนนี้ไม่ใช่เวลาทำภารกิจครับก็เลยผ่อนคลายหน่อยพอดีมาเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆเลยแวะมาเยี่ยมพี่ใหญ่งูหลามด้วยเมื่อได้ยินดังนั้นข้าก็พยักหัวงูใหญ่ถามพวกเขาว่าเจอทีมของหวังเถิงบ้างหรือไม่เมิ่งเฟยส่ายหัวยังเลยครับแต่ถ้าพวกเราเจอต้องฆ่าพวกมันแน่นอนข้าพยักหน้าอย่างพอใจขอเพียงเมิ่งเฟยใส่ใจก็พอแล้วข้าก็ไม่ได้คาดหวังให้เจ้าพวกนี้จะทิ้งการเพิ่มพลังฝีมือโดยตรงแล้วมาช่วยข้าไล่ล่าทีมของหวังเถิงอย่างสุดกำลังอีกทั้งการที่อีกฝ่ายมาหาข้าได้อย่างน้อยก็พิสูจน์ว่าไม่ได้คิดจะเบี้ยวข้าพวกเขานอกจากช่วงเวลาทำภารกิจที่ไม่สามารถเปลี่ยนกลับเป็นร่างมนุษย์ได้เวลาอื่นๆสามารถมีได้สองร่างพูดตามตรงการที่อีกฝ่ายสามารถกลายเป็นมนุษย์ได้นั้นข้าก็อิจฉาอย่างมากคุยกันไปคุยกันมาฟ้าก็ใกล้สว่างข้าจึงออกปากไล่แขกแต่ก่อนไปข้าก็ได้เตือนพวกเขาว่าอ่างเก็บน้ำนี้มีบางอย่างแปลกๆให้พวกเขาระวังตัวด้วยทีมของเมิ่งเฟยต่างพากันพูดคุยมองข้าด้วยความประหลาดใจเล็กน้อยข้าพยักหัวงูใหญ่อย่างไรเสียขนาดตัวของพวกท่านก็เล็กเกินไปคาดว่าข้าคงกลืนพวกท่านได้ในคำเดียวเมื่อได้ยินคำเตือนของข้าทั้งสามคนของเมิ่งเฟยก็ระวังตัวขึ้นจากนั้นก็พูดคุยทักทายกันอีกสองสามคำจึงออกจากถ้ำไปตรงมายังอ่างเก็บน้ำเริ่มตกปลาวันนี้มีคนมาที่อ่างเก็บน้ำเยอะมากแน่นขนาดไปหมดบางคนก็มาตกปลาบางคนก็มาเพื่อดูความสนุกสนานเฉยๆในตอนนั้นเองเสียงร้องอุทานก็ดังขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งสามคนของเมิ่งเฟยถูกดึงดูดทันทีต่างพากันหันไปมองเมื่อเห็นหญิงงามห้าคนเดินมาจากระยะไกลพวกเขาก็พากันตกตะลึงอดไม่ได้ที่จะกลืนน้ำลายนี่คือหญิงงามห้าคนที่มีสไตล์แตกต่างกันหัวหน้าพวกนางสวยมากเลยครับกอริลล่าอดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นอย่างตื่นเต้นคุ้มค่าสามปีแสลงติดคุกสามปีก็คุ้มโทษประหารก็ไม่เสียดายแสลงตายก็ยอมมีไทเหยียนก็เผลอเลียริมฝีปากโดยไม่รู้ตัวแต่เมิ่งเฟยกลับสงบลงทันทีขมวดคิ้วกล่าวว่าบนตัวพวกนางมีกลิ่นอายที่ไม่คุ้นเคยโจซิงซิงและไทเหยียนต่างตกตะลึงหลังจากตั้งใจสัมผัสดูก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่ไม่คุ้นเคยจริงๆเหมือนกับว่าพวกเขาเคยเจอที่ไหนมาก่อนพวกเขาก็คาดเดาได้อย่างรวดเร็วว่าหญิงงามหยาดเยิ้มทั้งห้าคนตรงหน้านี้ต้องเป็นสมาชิกของห้วงเทพศูนย์เช่นกันหากหญิงงามทั้งห้าคนนี้ล้วนเป็นสมาชิกของห้วงเทพศูนย์พวกเขาอาจจะมีโอกาสจริงๆก็ได้เมื่อคิดถึงตรงนี้โจซิงซิงก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกตื่นเต้นขึ้นมาในใจเดินเข้าไปทักทายอย่างมั่นใจ ทุกคนในที่นั้นต่างแสดงท่าทีเย้ยหยันเตรียมดูโจซิงซิงขายหน้าพวกเขาคิดไม่ตกว่าเจ้าหนุ่มตรงหน้านี้มีความกล้าอะไรไปทักทายหญิงงามสไตล์โลลิน่ารักเมื่อเห็นเขาก็เบ้ปากพูดเย้ยๆอย่างหยิ่งผยองเสียงเบากอริลล่าตัวหนึ่งก็กล้ามาทักทายทีมราชันพยัคฆ์ของพวกเราด้วยคำพูดของหญิงงามโลลิน้อยคนนี้สีหน้าของโจซิงซิงก็แข็งทื่อลงทันทีใบหน้ายิ่งเต็มไปด้วยความตกตะลึงมองหญิงงามทั้งห้าคนตรงหน้าในแววตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวรีบพูดว่าขอโทษที่รบกวนครับแล้วเตรียมจะจากไปหญิงงามสไตล์ราชินีที่เป็นหัวหน้ากลับเรียกเขาไว้ด้วยน้ำเสียงเย็นชาเดี๋ยวก่อนเมื่อได้ยินดังนั้นฝีเท้าของโจซิงซิงก็หยุดลงทันทีหันกลับไปรอยยิ้มบนใบหน้าแข็งทื่ออย่างยิ่งหญิงงามทั้งห้าท่านมีธุระอะไรอีกหรือครับหญิงงามสไตล์ราชินีที่เป็นหัวหน้ากล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นเยียบพวกเจ้าน่าจะรู้ว่าเจ้างูหลามยักษ์ย้ายนั่นอยู่ที่ไหนใช่ไหมตอนนี้พาพวกเราไปหางูหลามยักษ์ย้ายสุดยอดนั่นเดี๋ยวนี้มิฉะนั้นครั้งหน้าที่เจอทีมของพวกเราข้าจะทำให้ทีมของพวกเจ้าตายอย่างน่าอนาถข้าไม่เชื่อหรอกว่าทุกภารกิจพวกเจ้าจะโชคดีได้หาคนมาช่วยพวกเจ้าได้ตลอดเมื่อได้ยินคำพูดนี้หน้าผากของโจซิงซิงก็เหงื่อแตกพลั่กด้วยความกลัวร่างกายแข็งทื่อไปนานแล้วด้วยความจนปัญญาเมิ่งเฟยทำได้เพียงให้หมีนำหญิงงามทั้งห้าคนนี้มายังถ้ำที่ข้าอยู่ส่วนข้าที่อยู่ในถ้ำได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวก็โกรธขึ้นมาทันที